แกงไตปลาค่ะ แกงไตปลา
น่ากินไหมน่ากินไหม
ร้อนๆนะคะ น่ากินไหมแกงไตปลาอร่อยอร่อย โอ้ อร่อยมากนะ แกงไตปลาเนี่ย อยากกินก็มากินได้เดอะมอลล์บางกะปินะคะ แกงไตปลา ปั่นหน่อไม้ใส่ลูกชิ้นปลา
เผ็ดไหมเผ็ดไหมบอกเขาด้วยเผ็ดไหม
เผ็ดครับ เผ็ดพอดีพอดี กินได้นะ ถ้าไม่อยากปากเจิด ก็กินได้ค่ะ
แล้วอีกจานหนึ่งอะไรครับ
อันนี้เกาเหลาเนื้อค่ะ เนื้อก็เนื้อเต็มๆค่ะ
น่ากินเลยครับน่ากินน่ากิน
น่ากินมากแต่ว่า
ข้าวนิดเดียวยกจานใหญ่ไปเลยเลยจาน
ดูนะคะจานข้าวหนู
นี่ของคุณนายครับ นี่ของคุณนายใหญ่ครับ
นายใหญ่จานใหญ่ค่ะ นี่ข้าว
นี่ของนายใหญ่จานใหญ่นิดนึง
อันนี้ของนายใหญ่ใหญ่นิดเดียว
เอาเปาเสริมมีครับ
มีข้าวเสริมอีกนะคะข้าวเสริม
มีเสริมครับด้วย เดี๋ยวไปดูอันนี้ให้
อันนี้นะน้ำโค้กอ่ะ